สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ นะวันนี้จะมาชวนคุยกันนะครับเพื่อให้เรามองเห็นนะนะว่าคนดีที่น่าเบื่อนี่เป็นอย่างไรและตัวเราเองนะถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนดีเราก็อย่าตกไปนะอยู่ในกรณีแบบนี้นะครับว่าคนดีที่น่าเบื่อ คือหลายคนไม่รู้ตัวนะบางทีผมก็มีโอกาสนะพูดคุยกับคนที่เชื่อว่านะเขาเป็นคนดีคือตัวเขาเองเชื่อว่าเขาเป็นคนดี นะแต่ว่าเขาก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมคนดีที่คนไม่ค่อยชอบเข้าใกล้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะผมเรียกว่าคนดีที่น่าเบื่อ นะก็มาชี้แจงให้เห็นกันนะครับก็เรียกว่าเป็นกระจกเงาสะท้อนแล้วกันสำหรับนะผู้ที่เชื่อว่าตัวเองเป็นคนดีนะว่าเรามีลักษณะแบบนี้หรือเปล่านะถ้ามีก็แก้ไขเสียนะเพราะว่ามันจะทำให้ท่านสับสนได้เอ๊ะทำไมเราเป็นคนดีแต่ว่าคนไม่ค่อยอยากจะเข้าใกล้ชิดเรา มันมีปัญหาอะไรหรือหรือว่าคนข้างนอกเนี่ยเป็นคนไม่ดีหมดก็ไม่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ นะทำไมอย่างครูบาอาจารย์นะที่เป็นเกจิอาจารย์เนี่ยนะเออแต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยอยากจะเข้าหาเข้าใกล้ แต่กลับกลายเป็นว่าบางคนเนี่ยบอกว่าตัวเองเป็นคนดีแต่เป็นคนดีที่น่าเบื่อน่าเบื่ออย่างไรนะครับ สิ่งนี้ที่ผมมองเห็นนะที่เคยเจอมาเนี่ยนะคนที่สำคัญว่าตัวเองเป็นคนดีนะครับก็คือ จะชอบนะบังคับคนอื่น นะไอ้ความที่ว่าตัวเองสำคัญว่าเป็นคนดีเนี่ยจะชอบบังคับคนอื่นแต่ไม่บังคับตนเองนะชอบติเตียนนะพูดง่ายคือคนที่เป็นคนดีเนี่ยส่วนหนึ่งนะจะชอบสอนคนอื่นจะชอบติเตียนคนอื่นตรงนี้ไม่ดีตรงนั้นไม่ดีอะไรต่างๆนานา นะแต่ว่าไม่ได้มองย้อนเข้าหาตัวเองนะว่าบางทีคำพูดเนี่ยเราควรจะระงับนะเราไม่ควรจะพูดอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าเราจะเที่ยวสอนคนไปเรื่อยๆเพราะเราสำคัญว่าเราเป็นคนดีคำพูดของเราเนี่ยมันคือความถูกต้องจะสอนคนนี้คนโน้นคนนั้นเนี่ยนะมันคือความถูกต้องไปหมดเพราะฉะนั้นคนอื่นต้องฟังนะพูดง่ายๆคือบังคับคนอื่นนั่นเองนะนู่นนี่นั่นแต่กลับไม่บังคับตนเองว่าบางทีเนี่ยนะการสอนนะที่บังคับคนอื่นเนี่ยมันเกิดโทษนะครับมันไม่ใช่นะมันเป็นการหลงความดีหรือว่าคนดีที่หลงตัวเองนั่นเอง ประการต่อมานะครับก็คือสอนในสิ่งที่คนไม่อยากฟัง คือไม่พร้อมฟัง พูดภาษาง่ายๆคือการสอนสำหรับหลายคนนะที่คิดว่าตัวเองเป็นคนดีเนี่ยเป็นการสอนที่อาจจะขาดความเมตตา นะคำพูดนี่ขาดความเมตตานะหรือว่าขาดปัญญาก็คือไม่รู้กุศโลบายในการสอน นะในการให้ข้อคิดนะความคิดเห็นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะก็เลยกลายเป็นว่านะสอนในสิ่งที่คนไม่อยากฟัง นะสอนแล้วคนฟังไม่ได้เกิดประโยชน์ เขาไม่พร้อมฟังนะครับมันเลยกลายเป็นการยัดเยียด มันเหมือนคนบ่นน่ะเราเคยเห็นไหมบางทีเนี่ย คนที่บ่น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 แต่คนฟังเนี่ยเขาไม่อยากฟังนะก็พยายามยัดเยียดให้เขาฟัง นะชอบตัดสินคนอื่น นะว่าเป็นนู่นนี่นั่นน่ะชอบตัดสินคนอื่นน่ะ เพราะลักษณะแบบนี้ก็ทำให้คนเบื่อ นะคนที่คิดว่าตัวเองเป็นคนดีเนี่ยมันทำให้คนเบื่อ เพราะเราไปสอนในสิ่งที่คนไม่อยากฟังไม่พร้อมฟัง คือพูดง่ายคือเราไม่สามารถเข้าใจจิตใจคนอื่นได้คำพูดของเราเนี่ยจะขาด เมตตานะขาดปัญญานะคือสอนคนไม่เป็นนั่นเองนะก็จะกลายเป็นการยัดเยียดแล้วก็ตัดสินคนอื่นพอคนอื่นไม่ฟังก็จะกลายเป็นว่าคนอื่นไม่ดีนะตัวเองดีคนอื่นไม่ดีเกิดอัตตาตัวตนแบ่งกันขึ้นนั่นเอง ประการต่อมานะครับคนดีน่าเบื่อคือว่าคนที่มีอัตตาตัวตนใหญ่พูดง่ายๆคือ ยิ่งฝึกเจริญสติภาวนาแทนที่จะลดละอัตตาตัวตนเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเพิ่มพูนอัตตาตัวตนให้มันใหญ่ขึ้นสำคัญตนว่าตัวเองเป็นคนดีตัวเองรู้ แล้วก็เกิดไอ้หนึ่งสองที่บอกไปแล้วบังคับคนอื่นยัดเยียดคนอื่นตัดสินคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีอัตตาตัวตนใหญ่เนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ปล่อยวางก็จะเอาตนเองเป็น center หรือเป็นศูนย์กลางนะครับของทุกอย่าง พูดง่ายคือสิ่งที่ตัวเองพูดนี่คือเครื่องหมายถูกถูกต้องไปหมดคนอื่นพูดนี่ผิดหมดเลยคือไม่ฟังคนอื่นเพราะอัตตาตัวตนตัวเองใหญ่ นี่แหละครับคือความน่าเบื่อนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนเจริญสติภาวนาปฏิบัติธรรมแล้วเป็นลักษณะแบบนี้นะ ถ้าจะเข้าข่ายเป็นคนดีที่น่าเบื่อได้หรือว่าถ้าเกิดท่านเห็นคนข้างๆเป็นแบบนี้ นะก็ค่อยๆนะครับนะรู้แล้วกันนะว่านี่แหละคือสาเหตุ นะสองสามประการนี่แหละครับนะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับไม่ได้สีปัญญากันไปถ้าเราเป็นแบบนี้ให้แก้นะ จะได้เป็นคนดีที่ไม่น่าเบื่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ